บอลลูนเราเป็นไงโดนไหม โดนไหมบอลลูน บอลลูนยังรอดอยู่ฮะ จอดบนบอลลูน <laughs> กำลังจะไปจอดบนบอลลูนโอ้โห สวัสดีครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับวันนี้อยู่กันใน Offline Mode นะครับ นะวันนี้มาพร้อมกับ mod ของปรมาจารย์โยดานะฮะนี่ เท่มากครับ mod ตัวนี้ <laughs> โยดาจิ๋วนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนัง Star Wars คิดว่าต้องรู้จักอาจารย์โยดาแน่นอนนะครับนะคนนี้นี่ทรงพลังสุดๆแล้วนะครับ จริงๆดาบของเขานี่ต้องเป็น lightsaber สีเขียวนะครับแต่เผอิญผมลง mod ไปแล้วมันรู้สึกมันจะแบบ error ฮะ <laughs> เลยลงดาบแดงแทน ดาบแดงนี่จะเป็นของไอตัวโกงนะตัวโกงภาคล่าสุดไคลอเรนนะฮะนี่ดาบแดงแล้วคล้ายๆแบบ ไอกากบาทนะฮะมีกากบาทตรงด้ามด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าปรมาจารย์โยดาคนนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ไปกันเลย วู้ <laughs> มาโดดลงจากตึกด้วย โชว์ห้าวโชว์ห้าว แอะ <laughs> ยังรอดอยู่นะนึกว่าจะดิ้นไปแล้ว มามีผู้คนชาวเมืองลอสซันโตสเดี๋ยวเราไปทักทายกันหน่อยฮะ <laughs> โยดาร้องซะโหยหวนเลย อุ๊ยเจอสาวเจอสาว อ้าวว่าไงเจ้าคนสวย นั่งทำอะไรไม่กลับบ้านมืดมืดค่ำๆฮะ แม่
If you say so.
เอาแล้ววิ่งหนีทำไม ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะ หนีทำไม ปิวโคตรไก่ อ้าวว่าไงฮะลุงมาเดินออกกำลังกายฮะแหมพุงพุ้ยเชียวนะแล้วจะหนี ไปไหน <laughs> ไม่โดนวิ่งก็ไม่ค่อยทันเขาด้วยขาสั้น อะไรอะไรอะไร <laughs> มีแต่คนวิ่งหนีฮะ มีแต่คนวิ่งหนี แม่คุยด้วยแล้วไม่ยอมคุยด้วย เห็นโยดาตัวเล็กหน่อยเห็นเป็น ของแปลก เห็นเป็นของแปลกไปได้นะ รู้สึกว่าพลังเขานี่ค่อนข้างจะแรงฮะตีทีกระเด็นเลย เฮ้ยมอไซค์มอไซค์ ขอยืมมอไซค์หน่อยพ่อหนุ่ม ไหนขอแว้นหน่อย ลงมาลงมา ลงมา <laughs> แล้วดูท่าขี่มอไซค์ โอ้มาขี่มอไซค์หรือมาเกาะล้อหลัง โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน โอ้บิดซะแรงนี่เติมน้ำมันปั๊มไหนให้เนี่ยแรงเกิน โอ้โห โยดาดู แม่ ยกล้อยกล้อ นี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป ทักทายผู้คนกันต่อฮะรู้สึกผู้คนจะแบบว่าแตกตื่นกับการมาของโยดาเหลือเกิน นะโยดาน้อยในเมืองใหญ่ โอ้นี่ร้านอะไรฮะเนี่ย โอ้น่าจะเป็นโรงหนัง นี่มีตัวอย่างหนังให้ดูด้วย อ๋อ ว่าไงครับป้ามาดูหนังเหรอครับอ้าวสูบบุหรี่สูบบุหรี่ <laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> นิสัยไม่ดีสูบบุหรี่ทำไมฮะ มันเป็นมะเร็งนะครับ อันตรายมากนะฮะบุหรี่นี่ เอา เดินไม่ดู <laughs> โยดาภาคโหดอะอุ้ยโอ้โหแม่สาวน้อยใส่เกาะอกใส่เดี่ยวด้วย มันโป <laughs> มันโปนะแต่งตัวแบบนี้นะครับ ค่ำมืดดึกดื่นแล้วด้วย นี่ก็ไม่ดูเลยคนแต่งตัวโป <laughs> อุ้ยคนนี้สวยสวยน่ารักถูกใจโยดา ถูกใจมาก แม่รู้สึกว่ามอดตัวนี้นี่จะเป็นโยดาพาเกรียนนะฮะอาเกือ อ๋อวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ไปไหน แม่ <laughs> What the fuck ใครด่า What the fuck ฮะ ด่าโยดาได้ไงโยดาไปทำอะไรให้ What the fuck เหรอ What the fuck <laughs> อุ้ยเจอหุ่นยนต์ อุ้ยกันดั้มกันดั้มกันดั้มมานี่หน่อยกันดั้ม กันดั้ม กันดั้ม วืด วืดวืด กันดั้มผิดคนขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ อู้เห็นคนเยอะๆแล้วแบบว่ามือไม้ลั่นยังไงไม่รู้ฮะ แม่ อุ้ยวิเดียว โยดาป่วนเมืองแม่ มาเดี๋ยวเรามาดูพาหนะของ ปรมาจารย์โยดากันหน่อยดีกว่าครับ คือวันนี้เรามาแบบว่า Star Wars นี่เราต้องแบบหาอะไรที่เป็นยานๆหน่อยนี่ <laughs> X-Wing X-Wing นะครับ ลำนี้นี่เห็นบ่อยมากในหนัง เดี๋ยวมาลอง mod บินตัวใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งลงไอตัวบินอันใหม่มา ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะฮะ วิแรง โอ้โห โอ้โหบินขึ้นแบบนี้เลยเหรอ แบบว่าคือแบบโอ้นึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลยดูดิ นี่บินลงบินลง อ๋อแต่มุมมองมันค่อนข้างจะแคบไปหน่อยนะครับ คือแบบมองไกลๆไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเพราะว่าลำมันใหญ่ก็ได้นะ เนี่ย อันนี้ผมยังแบบไม่ได้กดคันเร่งอะไรเลยนะครับความเร็วมันไปที่500กว่าแล้วว่ะมอดตัวนี้ โอ้ สุดยอด แม่เมืองนี่สวยจริงๆครับ พระอาทิตย์กำลังตก แม่ เห็นยานลำนี้แล้วแบบเพลงมาเลยอะ ตื้อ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 ดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ <laughs> นี่ ไงบินตีลังกา รอบตึกรอบตึก โอ้ ติดเทอร์โบหน่อยฮะ โอ้โห สุดยอดแห่งยาน ใช้ได้ครับใช้ได้ โมเดลลำนี้มันทำมาสวยอยู่แต่ว่ามุมมองอ่ะติอย่างเดียวเลยคือมุมมองแคบไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลงจอดกันหน่อย โอ้โห เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว โอ้ย ตอนลงจอดไม่ค่อยนิ่มครับต้องปิดมอดก่อนแล้วค่อยลง ถ้าแบบลงมาถึงพื้นก่อนแล้วมันจะแบบมันขับต่อไงมันเร็วเกิน มาขับบนพื้นดินกันมั่ง ชนแหลกโยดาเรา วู้ติดเทอร์โบไปครับ <laughs> รู้สึกว่าลำนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับขับบนพื้นดินนะครับ มันใหญ่ไงแล้วแบบแรงเกินอ่ะชนแหลกเลย แหละ เดี๋ยวมาดูอีกคันกันดีกว่าวันนี้ผมลงมอดมา2คัน นี่ดาบมี2แบบนะครับลงมา2ดาบ นี่ถ้าเป็นดาบอันนี้มันจะเป็นของไอ้ ดาร์ธเวเดอร์ เดี๋ยวมาดูมอไซค์กันดีกว่า มอไซค์ มอไซค์ Star Wars ครับ มันทรงมันจะแบบคล้ายๆไอ้แบทแมน อันนี้ไม่ใช่มอไซค์ขอโทษครับเลือกผิด อันนี้จะเป็นไอ้นี่ ยานเหมือนกันอีกลำหนึ่งของ Star Wars ไหนมาลองบินดู ว้าว มุมมองเป็นไง โอ้มุมมองดีกว่าเดิมนิดนึงครับไม่แคบเท่าไหร่ มา สวยสวยลำนี้สวยครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะลำนี้ แม่ ใช้ได้เลยเนี่ยติด เทอร์โบไหมฮะ แรงใช้ได้ครับ ไม่รู้อันไหนหน้าอะไรอันไหนหลังนะมันบินแบบ เหมือนจานดาวเทียมอ่ะ <laughs> เหมือนจานดาวเทียมที่เขาแบบยิงขึ้นฟ้าไว้รับสัญญาณฮะ นี่ แม่สุดยอดมาก สวยๆเก็บงานดีอยู่ครับลำนี้เอ้ยตก นี่ ผมนึกอะไรออกแล้วเดี๋ยวเราลองเอา โยดาไป รวมร่างกับ The Flash ดีกว่า ตัวเล็กๆอย่างนี้เป็นโยดาพลังแสงเดี๋ยวลงจอดก่อน ลงจอดก่อนครับ ไปเลยวู้เดะ <laughs> มา ขอดู The Flash เราหน่อย นี่ รู้สึกจะเป็นพลังของไอ้นี่นะฮะ The Flash ถ้าเป็น The Zoom จะเป็นสีฟ้า อ้าวปิดพลังผิด เอาใหม่เอาใหม่ มา พร้อมลุย แม่พอปรับไปตอนคืนแล้วแสงสวยใช้ได้ครับเดี๋ยวเรียกดาวก่อนรู้สึกดาวจะหาย จัดไปไก่ย่าง5ดาวครับเรียกศัตรูมาก่อนนะมาวอร์มร่างกายกันหน่อย up and down up up and down อุ้ยคุณทหาร คุณทหารเจอ lightsaber เข้าไปหน่อย <laughs> โอ้พอใส่พลังเข้าไปรู้สึกว่าแบบจะเป็นแบบ สายโหดฮะ มาวิ่งยิกเลย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โยดาสายโหดพังฮอทิ้ง ฮุกขวาขวาตายซ้ายสลบฮะ มาใครอยากลองเข้ามาเลย อ้าวสวัสดีคุณตำรวจ คุณตำรวจไม่โดน คุณตำรวจเหรอเดี๋ยวปรับท่าไม้กายก่อนฮะเอาเป็น ท่าขวานฟ้าหน้าดำฮะ อะจู อะจู จูอุ้ยไม่โดน ไม่โดน มีเหยื่อมาอีกไหม ไม่มีเหยื่อเล่นไททันก่อนแล้ว เล่นไททันก่อนแล้วฮะ อะจู อะจู ไททัน ระเบิดไหม ระเบิดไหมเล่า ไม่พังฮะ ยังไงยังไงไททัน ไม่พังเว้ยเฮ้ย เอ้ยถึกฮะ เอาเว้ย เอาเว้ยมาเด็ไม่พังเหรอเรียบร้อยฮะแม่นึกว่าจะถึก แต่ก็ถึกอยู่นะล่อไปหลายทีไม่พังเลย มาแล้วรถถังเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไปตีเราตีตี ตี อะเฮือ รถถังเจอหลังแหวนเข้าไป <laughs> ฮุกขวาพังไหมเรียบร้อยครับ พลังนี้ไม่ค่อยแรงครับเดี๋ยวลองเป็นไอ้แบบ ไอ้นี่ควักหัวใจนี่ถ้าแบบพังรถถังมันต้องท่านี้ฮะ จู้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  โกโก้คัน ปั่นหายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียว แหมเจอพลังนี้เข้าไปรู้สึกจะพังทุกคันนะไม่รอด คิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นกับท่านี้แหละถ้าใครดูคลิป The Flash The Zoom พวกนี้นะมันเป็นพลังเดียวกันนะครับแต่ว่า เราแค่ปรับโมเดลให้มันเป็นแบบไอ้ปรมาจารย์โยดา หมุนติ้วเลยดิ slow motion ด้วยนะ <laughs> โอ้โห อะคือ ไททันพังฮะ ทำไมวันนี้ทหารแบบน้อยๆไม่สะใจเลยอ่ะ เดี๋ยว ไม่สะใจเลยไปไหนกันหมดฮะ อ้าวจะเอาอุ้ย <laughs> เอามาเด้ มาต่อให้ก่อนสองหมัดมา ยิงมาเด้อีกหมัดนึงไอ้ให้อีกหมัดนึง มาเด้อ้าวตาโยดามั่งมา จู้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  เป็นไงโดนไปหนึ่งชุดนอนไปเด้ ใครอีกใครอีก ใครแอบยิง นอน อีกแล้วเหรอ <laughs> แค่วิ่งชนก็กระเด็นเลยไม่ต้องทำอะไรเลย อ้ว แด่ <laughs> โดนดาบเจไดเข้าไปหน่อย ยังไง ฮุกขวาสลาตัน รถถังรถถัง แอบยิงระยะไกลเหรอฮะ เข้ามาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ slow motion ไปฮะ slow motion ไป แม่อย่างกับหนังฮอลลีวูดต่อย slow พังไหม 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 ไม่พังต้องเจอท่าทอร์นาโดครับ แม่ ได้ทุกท่า เรียบร้อยไหม ไม่น่ารอดครับ เดิน slow motion อีกแล้วแม่ เจไดเราสุดๆแล้ว ไหนมีใครเปรี้ยวอีก เปรี้ยวอีกเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเด้ อยากได้ทหารแบบโหแต่มันไม่ค่อยมีฮะมันชอบโผล่มาทีละแบบ คนสองคน ยังไงเครื่องบินเจ็ตเหรอ เครื่องบินเจ็ต โอ้โห <laughs> คนขับ eject ทำไมฮะ eject ทำไม อะฮือ แม่หมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ หรือว่าเราแบบแข็งแกร่งเกินไปฮะ อ้าววิ่งไปไหนลูก พี่ จะวิ่งทำไม นี่ไง <laughs> แม่รู้สึกจะ หายไปกันหมดเลยฮะ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์หน่อย เปิดเอฟเฟกต์นิดนึงครับ จะได้ดูแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจนิดนึง มีอุกกาบาต อุกกาบาตบุกโลกครับโอ้โห โอ้โหอย่างเยอะ <laughs> ตีมกะโลกแตกเลยเลยเนี่ยโอ้โห มาเยอะมาก ค่ายทหารก็ไม่น่ารอดนะเจอแบบนี้ อุกกาบาตนะครับ ไปออกจากที่นี่กันดีกว่าครับ ทหารน้อยไม่ค่อยสะใจเลย มา ความเร็วแสงครับโยดาความเร็วแสง เดี๋ยว โอ้โหวิ่งจนแบบ วิ่งทะลุเวลา โอ้ โอ้ยวิ่งลัดทุ่ง mod The Flash มันวิ่งได้3ระดับนะครับอันนี้ระดับแรกนี่ความเร็วระดับแรกอันนี้ระดับที่2กด shift แต่ถ้าระดับที่3ก็นี่เลย แม่ supersonic แรงมาก แอะ สุดยอดไม่มีใครตามทันจริงๆ mod ตัวนี้ อุกกาบาตมาไม่หยุดเลยฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันบน ขึ้นไปชมวิวกันบนไอ้นี่ดีกว่า ดาดฟ้าตึกไปดูกัน โอ้ยรถถึงกระชนกันเลยเหรอ เป็นไงบนนี้วิวชัดไหม โอ้โหชัดแจ๋วอุกกาบาตถล่มโลกฮะ มา ลูกเบิ่ม โอเคครับก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ปรมาจารย์โยดานะครับจริงๆตัวนี้มันไม่ค่อยมีพลังอะไรแปลกๆเท่าไหร่นะฮะมันก็จะมีอาวุธเป็น lightsaber นะครับแล้วก็โมเดลตัวละครที่ค่อนข้างจะ แปลกๆตานิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วย มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ Star Wars อีกคันหนึ่งที่ยังไม่ได้เรียกมานะครับเดี๋ยวเราไปขับลุยอุกกาบาตนอกโลกกันนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคมาแล้วฮะมอเตอร์ไซค์สุดแรง <laughs> และดูท่าจานโยดา จานจะขับหรือจานจะนอนนะเนี่ย <laughs> โอเค ไหวนะจาน เดี๋ยว มา แล้วรถอย่างแรง <laughs> ตีละกาอีกต่างหาก โอ้ เท่ครับคันนี้เท่มาก โอ้แล้วแบบ ไอ้คันนี้แบบว่าคือนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลยอ่ะไม่ต้องค่อยๆเลี้ยวนะฮะเนี่ย <laughs> นี่ไหนลองลอด โอ้ย <laughs> จะลอดสะพานซะหน่อยแรงเกินโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเต้น โอ้ยเดี๋ยว อุ้ย รู้สึกจะชนกำแพงอย่างเดียวเลยฮะ ปิดก่อนปิด flying ก่อน โอเค กลับมาเป็นโหมด ภาคพื้นดินก่อนฮะ ไปซิ่งเลย เอาละตอนนี้อยากบิน บินได้เลย วู้ แม่มอดบินตัวนี้นี่มันแบบว่า <laughs> มันค่อนข้างจะแข็งๆไปหน่อยฮะแต่ก็ขับง่ายอยู่ครับ โอ้โหอุกกาบาตโอ้โหลูกเริ่ม บอลลูนเราเป็นไงโดนไหม โดนไหมบอลลูน บอลลูนยังรอดอยู่ฮะ จอดบนบอลลูน <laughs> กำลังจะไปจอดบนบอลลูนโอ้โห แหลกสลายลงไปกับตา แม่ ไปเลยติดไนตรัสติดเทอร์โบ วู้ฮู้ มาดู first person กันหน่อยฮะลำนี้ อ๋อเป็นแฮนด์อย่างเดียวนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค โอเคลากันไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ วู้ ตีกาโชว์ไปหนึ่งทีเลย